สำหรับเกม Genshin Impact ในตอนนี้ได้มีกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่า ความปรารถนาแห่งน้ำบริสุทธิ์เข้ามาแล้ว เป็นกิจกรรมที่เพื่อนๆจะต้องไปเป็นเทรนเนอร์จับ ต้องไปตะลุยกับเต้าน้อนปลาน้อย Endora ขี้สงสัย โดยตัวของเต้าน้อนจะได้มาร่วมเดินทางในช่วงแรกๆของกิจกรรมเลย ความสามารถของน้องคือการยิงฟองน้ำออกไปใส่ศัตรู ถ้าโดนก็จะสร้างเป็นฟองน้ำหุ้มตัวของศัตรูเอาไว้ แต่ถ้าหากยิงไปไม่โดน มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับกับดักน้ำบนพื้นระยะสั้นๆ ถ้าศัตรูเดินมาเหยียบก็จะระเบิดออกมาเป็นฟองน้ำทันทีสำหรับวิธีการหยิบน้องออกมาใช้นั้นไม่ยากเลย เพียงแค่เริ่มกิจกรรมความปรารถนาแห่งน้ำบริสุทธิ์ หลังจากได้โปเกบอลให้น้องเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว ก็กดไปที่กระเป๋า และเลือกช่องไอเทมขนาดเล็ก จากนั้นก็กดเพื่อติดตั้งให้เรียบร้อย ทีนี้ก็จะสามารถเรียกน้องออกมาเพื่อจับเหล่าสัตว์ที่ป่วนในบริเวณแหล่งน้ำกันได้แล้ว เมื่อมาถึงจุดวง quest จะสามารถเรียกน้องออกมาได้ทำการกดที่ขวดไอเทมอีกครั้ง จะสลับไปใช้ skill ของน้องแทน การใช้ skill จะเป็นแบบเดียวกับการปาตุ๊กตาของเอมเบอร์เลย กดหนึ่งครั้งจะยิงฟองน้ำออกไปในระยะใกล้ หากกดค้างจะเป็นการเล็งเพิ่มระยะออกไปให้ไกลขึ้น พอกดปล่อยน้องก็จะยิงฟองน้ำออกไปจับศัตรูสำหรับในตอนนี้จะสามารถเรียกน้องออกมาได้แค่ในบริเวณพื้นที่สำรวจของ quest เท่านั้น จะต้องทำ quest พื้นที่ให้ครบทั้ง 5 จุดก่อน และเล่นกิจกรรมเนื้อเรื่องในช่วงที่ 2 ให้จบ ก็จะได้รับน้องแบบถาวรมา เป็นเต้าน้อนน่ารักปุ๊กปิ๊กขนาดนี้ ใครก็ต้องอยากได้ล่ะ จริงไหมล่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่พลาด หรือมาไม่ทันตอนกิจกรรมเจ้าน้องก้อนแสงมา อย่าลืมไปเล่นกิจกรรม เพื่อเก็บตัวเต้าน้อนแบบถาวรกันนะคะสำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ